<laughs> ลกกาหม่องนี้เป็นตาม่วน ได้ปานเอาบุญ <laughs> ปานเอาบุญพระเวท โอ้ย บ่สู้ปานใด ลกกานี่เมื่อย นี่ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาหาลกกาเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาลกกาเด้อ ว่าได้เนาะ จะได้เป็นโทรศัพท์ เตะน้ำใส่
กระปุ้นอยู่
ขาวก็หลาย จะได้อย่างขาวๆ มันไม่ได้บอก
นี่ก็สิบอกเขามาลกกาซ่อยนะ เว้าก็ได้
แต่หญ้าขาวๆ หญ้าขาวๆ คือ
ฮะ
เอาหว่างอัน 50-60 นี่ละ
เอาไปเด้อ ใช่หน่อย เอา
ไปดำค่ะ ไปหาหม่องแซมนี่แหละ
อ๋อ ลกแซมบ่ นึกว่า
เอาไปพุ้นแล้ว บัง 20 เบอร์พุ้นนะ 15 เอาไปพุ้นนะ
6 มัด
ก็ได้หว่าง 50 นี่แหละ เออ ก็นากันอยู่พุ้นเฮ้ย นาตะพีก็นาสองไฮ่หนึ่ง ลงไปซ้ำนี่ก็แล้วเลยนี่ ซ้ำหว่าง 10 มัดนี่ก็แล้ว นาพุ้นเถอะ หลายมื้อพุ้นแล้วสิแล้ว หว่านนะตะพุ้นนะ หว่านแล้วลกหญ้าออกแล้วแซมไปเดี๋ยวมันว่างนะ แซมเอาตะพุ้นนะ คักอยู่ได้นายอดนะ ลกไปแซม ไม้ดำกับ 10 กว่ามัดในนานี่ยังบ่แล้วนะ ถ้าหันนะแซมได้ไปแซมได้ก็นี่นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินข้าวนำกัน บ่ได้กินอยู่เถียงเด้อมื้อนี้นะ กินอยู่คันนา เมื่อยแฮง ลกกล้า มากินกัน มีหมกหน่อไม้กับลวกปลาหมึก กินอยู่ทุ่งนาโลด ขี้คร้านไปเถียง เมื่อยแฮง บ่เว้าหลายอันนี้ เมื่อย ลกกล้าหลายโลด มาลกกล้าแต่ดึก ตั้งแต่ตี 5 เดี๋ยวนี้ 9 โมงแล้ว
ได้กล้าจักมัด
อะไรได้กินข้าวเช้า ได้กล้า 20 กว่ามัด ท้องฮ้อง เสียงท้องฮ้อง หน้าก็มีแต่ขี้ตม <laughs> เตะกาใส่หน้าผู้เจ้า มีแต่ขี้ตม เมื่อย กินข้าวแซ่บๆ เมื่อยแฮงเลย
ลกกันรวยมาใส่มือ ถามใครเฮ็ดก่อน
เอื้อยกาน เอื้อยกานบ้านทางหลวงเฮานี่ โอ้ เฮาสิไปถามเบิ่งสักคัน เอื้อยกานบ้านทางหลวงเฮา เฮาฮู้จักอยู่
ว่าไอ้กานมึงจะเผาถิ่มเด้อ ว่าให้คนมาขอ
สักมื้อแล้วป้าดา มันเป็นตาม่วน ได้ปานเอาบุญ <laughs> ลกกาหม่องนี้เป็นตาม่วน ได้ปานเอาบุญ <laughs> ปานเอาบุญพระเวท โอ้ย บ่สู้ปานใด ลกกานี่เมื่อย เพิ่นย้านบ่ทันหมู่ เพิ่นจ้าวยังไง ถิ่มฮอดกุก
ผู้ใดได้ห้าที่หั่นน่ะ ที่เอาขึ้นไปอ่ะ
นับเอาของไผของมันเลยเด้อนี่
ได้เจ็ด เขาว่าจะมันลืมนะ เอาละ เอามาหกกะย่าแล้วบัดนี้ เอาเทื่อละ 10 แล้วบัดนี้
เอามันครบซะก่อน 10 ซะก่อน จั่งเอาเมือ
โอ้ย คนลกไวให้เฮาลก สิหมดมื้อก็บ่ได้ ตัดปลายกาซะก่อน
ใช้มีดยาวๆ อยู่
อะ เอามีดนี่ ก่อนจะไปดำก็ตัดปลายกามันซะก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ได้กาที่หลกมื้อนี้ กา 100 กว่ามัด ทั้งผู้เจ้าหลก ทั้งจ้างคนหลก มื้ออื่นจักสิมาดำ มื้ออื่นนี่หลกกาพอเลย มื้อนี้ก็ 5 โมงแลงแล้ว ตั้งแต่เช้าก็ได้ มื้ออื่นจั่งมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งคลิปดำไฮ่ดำนาเด้อ คลิปหลกกามื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้ละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ช่องตามประสาสองผัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ